รู้หรือไม่คะว่า ปูม้าตัวเล็กๆที่เราเห็นในบางเมนูอาหารนั้น แท้จริงแล้วคือลูกปูม้าที่ยังไม่ถึงวัยที่เราควรจะบริโภค มิหนำซ้ำจะกลายเป็นว่าเราสนับสนุนการกินลูกปูม้าก่อนวัยอันควร เลยทำให้ปูม้าตัวใหญ่ในทะเลไทยค่อยๆลดจำนวนลง ทำไมจึงเป็นแบบนั้น ปูม้าหรือ Blue Swimming Crab เป็นปูทะเลชนิดหนึ่งที่มีการแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงออสเตรเลีย และเป็นหนึ่งในสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญมากๆสำหรับประเทศไทย ปูม้าถูกนิยมนำไปทำเป็นอาหารหลากหลายเมนูไม่ว่าจะนึ่งสด ผัดผงกะหรี่ ส้มตำ ต้มยำ รวมไปถึงเนื้อปูม้ากระป๋อง ปูดองปรุงรสต่างๆ ซึ่งในปี 2554 การประมงปูม้าในประเทศไทยสามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่า 3,200 ล้านบาท ซึ่งจำนวนนี้ยังไม่นับรวมกับการส่งออกไปยังต่างประเทศ ที่มีความนิยมปูม้าเช่นเดียวกัน อาทิ แคนาดา ออสเตรเลีย ไต้หวัน ฮ่องกง อเมริกา และเกาหลีใต้เป็นต้น แต่ที่ผ่านมาปริมาณของปูม้าที่ตัวโตเต็มวัยมีจำนวนลดลง อันเนื่องมาจากการถูกคุกคามโดยการประมงเกินขนาด หรือ overfishing และอัตราการนิยมบริโภคลูกปูม้าและปูม้าที่มีไข่แก่นอกกระดอง ก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นจากการพบเห็นลูกปูม้าเกลื่อนตลาดอยู่จำนวนมาก การประมงและการบริโภคที่มากเกินไป ส่งผลให้ประชากรปูม้าไม่สามารถเจริญเติบโตทดแทนอัตราการบริโภคที่มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องได้ทัน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ปูม้า1ตัวใช้เวลาในการเจริญเติบโตประมาณ 55 ถึง 190 วัน นับตั้งแต่การปฏิสนธิของไข่ไปจนถึงการกลายเป็นปูม้าตัวโตเต็มวัยพร้อมสืบพันธุ์ เมื่อมนุษย์กินมากขึ้น โดยที่ไม่สนว่าปูม้าที่กินไปนั้นเป็นปูม้าท้องแก่หรือว่าลูกปูม้า จึงทำให้อัตราการขยายพันธุ์ของปูม้าลดลง ปูม้าไม่สามารถเพิ่มประชากรได้ทันให้คนได้บริโภค และลูกปูม้าก็ไม่มีโอกาสเติบโตเป็นปูม้าตัวใหญ่ เลยทำให้ปูม้าตัวใหญ่ในทะเลไทยลดลง ดังนั้นผลที่ตามมาในอนาคต คือเรามีปูม้าไม่เพียงพอต่อความต้องการบริโภค กระทบต่อปากท้องและเศรษฐกิจระดับชุมชน ไปจนถึงระดับประเทศ บริษัท CP RAM จำกัด ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชาวประมงพื้นบ้าน ในพื้นที่บ้านพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการสนับสนุนธนาคารปูม้า และปล่อยลูกปูม้าวัยยังแครบคืนสู่ทะเลเพื่อเติบโตต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพกว่า 1.4 ล้านตัว ซึ่งดำเนินการมานานแล้วถึง 12 ปี จึงได้สนับสนุนธนาคารปูม้าชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน และส่งเสริมให้วงจรของปูม้าถูกบริโภคในช่วงวัยที่เหมาะสมและเพื่อให้ทะเลไทยมีปูม้าตัวใหญ่ที่สมบูรณ์ต่อไปอย่างยั่งยืน และครั้งนี้ Keep the World ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจประสิทธิภาพการปล่อยปูม้าวัยยังครับ ที่โตพอจะผจญภัยเพื่อเติบโตเป็นปูม้าตัวใหญ่แข็งแรงต่อไป ซึ่งมีการควบคุมดูแลโดยกรมประมง และกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ปูม้า ธนาคารปูม้าของชาวบ้านในพื้นที่บ้านพุมเรียง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะปูม้าสำคัญมากๆสำหรับชาวบ้านที่นี่
อาชีพหลักของชาวประมงเนี่ยเราจับตามฤดูกาลแต่ปูม้าก็คือเป็น
อยาก อ่า
ตัวหนึ่งที่ว่าชาวประมงจับกันบ่อยมาก เป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจของชุมชน เพราะผมว่าเราได้ปูม้าปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจชาวบ้านเพราะว่าปูม้าหนึ่งตัวบอกว่า ลูกไปโรงเรียน พ่อค้าแม่ค้าขายขนมก็ได้จากปูม้า มีความสำคัญมากว่าหนึ่งปูม้าหนึ่งตัวเป็นวัฏจักรของชุมชนเลย เป็นตัวขับเคลื่อนชุมชนให้เดินไปข้างหน้าได้เลย เวลาคนจับตัวใหญ่ผู้บริโภคก็ต้องเลือก ถ้าผู้บริโภคเลือกจะกินแต่ตัวใหญ่ใช่ไหมชาวบ้านก็ต้องหาตัวใหญ่ให้มา
ซึ่งตัวใหญ่เนี่ยเหมาะสมแล้วเพราะว่ามันเป็นวัยที่มันบริโภคได้แล้ว
ใช่ พร้อมจะบริโภคได้แล้ว
แล้วตัวเต็มวัยที่เราว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นในมุมผู้บริโภคเราจะสังเกตยังไงว่าตัวเนี้ยโตพอที่เราจะกินแล้วอะค่ะ
จริงๆก็ประมาณ5ตัวถึง7ตัวต่อกิโล จริงๆการปล่อยสำคัญที่สุด การปล่อยและการจับถ้าเราปล่อยบ่อย จริงๆการปล่อยเวลาเราจับทุกวัน การปล่อยก็ต้องพยายามปละให้ปล่อยทุกวันเหมือนกัน แต่ก็ชุมชนเราก็ทำเรื่องธนาคารปูอยู่ อ่าวบ้านดอนนี่จะมีธนาคารปูหลายธนาคารปูที่ซึ่งเกิดจากชาวบ้าน เกิดจากหน่วยงานที่มาสนับสนุน
อยากฝากถึงผู้บริโภคแล้วก็ ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองในการอนุรักษ์ปูม้าเนี่ยเราอยากจะฝากอะไรไหมคะ
จริงๆถ้าเรื่องการอนุรักษ์การปล่อยเราต้องปล่อยกันทุกวันปล่อยกันทุกวันเพราะมันต้องให้คุ้มทุนกับการจับ แต่ถ้าว่าผู้บริโภคจริงๆเราพยายามคุยว่าไม่ปูไข่ฝานอกกระดองหรือว่าไข่ในนี่เราคงสมควรเลิกเพราะว่ากินหนึ่งคำเนี่ยทำลายหลายๆชีวิตอยู่ ครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขปัญหานี้ได้ คือการเลือกที่จะไม่กินลูกปูม้าและปูม้าที่มีไข่แก่นอกกระดอง ยิ่งเราบริโภคลูกปูม้าก็ยิ่งทำให้ประมงสามารถจับมาขายได้มากขึ้น แม้ว่าจะจับขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้ามองในมุมของกฎหมายประมง การใช้ตาข่ายจับปลาหรือว่าแหที่มีตาถี่เล็กมากๆ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่ทำให้เราสามารถจับลูกปูม้าที่เขาอุตส่าห์มุดหลบใต้ทรายเนี่ยขึ้นมาได้ทำให้กลายเป็นการจับสัตว์น้ำวัยอ่อนขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ เรื่องนี้ภาครัฐและประมงเองก็ต้องมีความเข้มงวดเหมือนกัน หรือถ้าเป็นคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้ควรแก้ไขไหมคะ ควรแก้ไขอย่างไร ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นมาแชร์กันได้นะคะ แต่ขอร้องละโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพด้วยนะคะ